ครับวันนี้พบกับช่องแมวยิ้ม channel เหมือนเคยครับเพื่อนๆ <laughs> นี่การกินของเราไม่ธรรมดา กินที่ไหนดู ดูตังกำลังอร่อยมุมผุดๆอยู่เลยนี่ตังกำลังคุณอาหารเม็ดอยู่อร่อยอร่อยอร่อยยิ้มบอกก็ว่าอร่อยอร่อยอย่าเพิ่งกวนอย่าเพิ่งกวนเฮ้ยอย่าเพิ่งกวน นี่คุณลาต้าเราอยู่นี่ครับเพื่อนๆอร่อยผุดๆอยู่ครับนี่ตัวการ์ตูนน้อยครับการ์ตูนน้อยสิงโตขาวครับ เราเดินมาดูอีกว่ามีใครอีก มีใครอีกนี่ พี่อ้วนพี่อ้วนก็จะหมดแล้วครับโอ้น้องน้อยน้องน้อยน้องน้อยเอออร่อยกันใหญ่เลยอร่อยกันใหญ่เลยโอ้น้องน้อยน้องน้อย <laughs> มันมันแล้วก็พี่ดำมา
ยังยัง
ยังยังพี่ดำไม่ยังยังยังไม่กินยังไม่กิน นี่พี่ดำพี่ดำรอก่อนครับผมเพราะพี่ดำต้องรอพี่พี่เอ้ยพี่พี่ว่าน้องๆก็กินก่อนครับพี่ดำเลยรอแป๊บหนึ่ง พี่ดำเขาจะกินต้องกินคนเดียวครับถึงจะกินถ้าหลายคนเขาจะไม่กินครับผมเขาต้องรอใช่ไหมพี่ดำหืม พี่ดำต้องรอครับพ่อ ดำสุดสวยคุณยายดำไปแล้วไปแล้วไปแล้วดำบอกเอออ้าวพี่อ้วนกินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมหมดเกลี้ยงเลย น้อยก็น้อยก็ใกล้แล้วครับผมน้อยใกล้แล้วไปน้อย ฮะอุ้ยพ่ออย่ากวนน้อยกำลังกินอยู่ครับอ้าวอย่ากวนอย่ากวนใช่ไหม <laughs> อย่ากวนอย่ากวนโอ้น้องน้อยสุดน่ารัก แล้วก็มาดูดิฝั่งนี้ใครกินเสร็จยัง ยังยังยังอ๋อนี่เต็มกินหมดแล้วครับผมสุดรอเรากินหมดแล้วนะครับ นี่เหลือไว้หน่อยนึง ตังอะ ตังยังพ่อตังยังตังกำลังกินอยู่ ตังโตมากเลยนะครับผมดูดิโตพุดๆเลยโตเก่งครับ นี่ตาน้อยนี่ครับอิ่มดีหมานสำราญเลยกินอร่อยมากๆเลยวันนี้โอ้โหดูดิเคี้ยวบับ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 เลย เป็นไงอร่อย อร่อยไม่คุยเลยอ่ะไม่คุยเลยอ่ะ <laughs> ขอบคุณเพื่อนนะครับที่ติดตามรับชมช่องแมวยิ้ม channel นะครับผมอย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้ช่องแมวยิ้ม channel นะครับ ขอบคุณมากครับลาไปก่อนครับผมวันนี้สวัสดีครับ